สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Ooblets นะครับ อันนี้ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนกับเราเราก็เคลียร์ quest ไปได้หลาย quest แล้วก็เหมือนกับครั้งที่แล้วเราก็พูดเหมือนกับว่าวันนี้วันนี้เนาะเราอาจจะไปเมโมเนียนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคุณผู้ชมนะว่าทำอะไรก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คอะไรนู่นนี่นั่นนิดนึงนะคุณผู้ชมเรามี seed ที่ต้องปลูกด้วยแล้วก็ เออมี recipe เหรอ เดี๋ยวเอา recipe ไปเก็บก่อนนะคุณผู้ชมเรามี fruit tooth สิบอัน เราไม่มี sweetie beauty เลยใช่ไหม อ่ะเช็คซิอ่ะเอาบนรดน้ำมาก่อนนะแล้วน่าจะต้องรดน้ำต้นไม้นะคุณผู้ชม โหเรามี seed lopari flower อีกเนาะเยอะเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมเนาะ เออเออคุณผู้ชมลองไป search ข้อมูลมานะสรุป cloudlet เนี่ยมันมาจาก cloud plant แหละคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งเป็นเมล็ดที่เราที่เราก็ไม่ได้ที่เราก็เห็นว่ามันราคาแพงเนาะแต่เราก็ไม่ซื้อเพราะว่ามันแพง กลายเป็นว่า เราจะซื้อดีไหมเนี่ยเรื่องคิดอยู่เลยนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราไม่ซื้อเราก็จะไม่ได้ทำ quest ให้มันจบสักทีหนึ่งอะเนาะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวคิดก่อนแล้วกันว่าจะ จะจะซื้อหรือไม่ซื้อนะฮะอ่ะ อันนี้พวกหอยเหรอ จริงๆอย่าเพิ่งพวกหอยนี่เก็บไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ recipe นี่น่าจะอันสุดท้ายนะถ้าจำผิดอยู่ในหีบสุดท้าย อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นอันใหม่ที่เดี๋ยวเราจะได้ลองดูนะจะลองตั้งดูมันคืออะไร นี่ไง recipe ต้องอยู่ในนี้เนาะ โอเคเนาะเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม อ่ะไปดีกว่าคุณผู้ชมออกไปข้างนอกดูซิมีอะไรบ้าง อู้คุณผู้ชม lopari flower ต่ออุ้ยฝนตกใช่ไหมคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชมทำไมมันมีอะไรเหมือนดาวๆอย่างนั้นล่ะคุณผู้ชม เนาะใช่ไหม หรือมันเป็นฝนตกแบบใหม่นะคุณผู้ชมเนาะไม่รู้เหมือนกันอะไรแต่ว่าเราดีใจมากเลยคุณผู้ชมที่เราไม่ต้อง <laughs> เราไม่ต้องรดน้ำวันนี้นะคุณผู้ชมเราดีใจมาก ใช่ไหมคุณผู้ชม คือถ้ามันเป็นฉากฝนตกแล้วทำแบบนี้มันสวยมากเลยเนาะมันเหมือนกับมีฝนดาวตกกำลังตกลงมาเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมเนาะสวยจังเลย แล้วก็ lopari flower เนี่ยเสร็จเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งดีเพราะว่าเราจะได้ทำ quest ของมีดเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ เพราะถ้า quest มีดแล้วก็หลุดถ้าจะไม่ผิด quest ลักโนเลียหรือเปล่าเนาะหรืออาราจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าของใครนะคุณผู้ชมนะ โอเคมีอย่างอื่นที่ต้องเก็บอีกไหมอันนี้เสร็จหรือยังเนี่ยอ๋อยังเนาะ อ่าอีกสองอันซิโนกา แล้วก็มีใครอีกไหม ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมเนาะอันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ศูนย์จุดห้า วันอีกครึ่งวัน อันนี้ปอมปาดูเสร็จแล้วคุณผู้ชม อันนี้ อุ้ยคุณผู้ชมอันนี้ไม่ควรจะมาอย่างนี้สิ โอ้โห แย่จังเลยเนาะ อ่ะ โอเค อืม คุณผู้ชม โอ้ คุณผู้ชม ทำไมเรายังไม่มีแรงตอนนั้นใช่ไหมเนี่ย แปลว่าเมื่อวานใช่ไหม น่าจะเมื่อวานที่แบบเราหมดแรงซะก่อนเนาะ เราก็เลย เราก็เลยไม่ได้ทำถางพื้นสักที โอ้ เดี๋ยวนะ เออ คุณผู้ชม แล้วก็น่าจะเคยเรา closed plant seed เนี่ย มันนั่นนะคุณผู้ชม มันจะต้องถอนวัชพืชนะคุณผู้ชม ซึ่งเรา ซึ่งถ้าเราไม่ถอนวัชพืช เราก็ต้องซื้อ ซื้อ closed plant seed เพื่อจะเอามาปลูกเป็น cloudlet ซึ่งมันก็จะแพงนะคุณผู้ชม เราก็เลยคิดว่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราถอนวัชพืชดีกว่า เพราะวัชพืชก็สามารถ วัชพืชเนี่ยก็สามารถเหมือนกัน สามารถให้ closed plant seed ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม เนาะ จริงๆก็น่าจะเคยบอกไปแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยถอนวัชพืชเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยอยากจะเสียแรง <laughs> แรงเราหมดง่ายอ่ะ ดูสิเหลือไม่ถึงอีกแล้วอ่ะ สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปแมมโมเนียแล้วแล้วคุณผู้ชมเนาะ ขอเคลียร์พวกเมล็ดพวกนี้ให้เสร็จดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยไปแมมโมเนียแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เอาล่ะคุณผู้ชม เมล็ดเหลืออีกไม่เยอะแล้ว เหลือเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะหมดแล้วนะ โลพลิฟลาเวอร์หมดแล้ว ต่อไปคืออะไรเนี่ยคุณผู้ชม เมล็ดนี้เมล็ดอะไร ซิโนก้าเหรอ ซิโนก้าเหรอ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอเช็คอันนี้ก่อนนะ ว่า อู้ อุ้ย ไม่ใช่ ดูของอันนี้สิ อันนี้เก็บให้หมดแล้วก็ โอ้มีแต่ flower แล้วนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยว คือจริงๆเราอยาก เราอยากทำ เราอยากทำแบบ คือ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราจะเอาเอามาตั้งเพิ่มอ่ะคุณผู้ชม ถ้างั้นเรา เรา เราตั้งอย่างนี้ดีกว่า ตั้งนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็เอาอันนี้มาดูซิ เราอยากรู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนได้บ้างอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้อันนี้ใช้ทำอะไรเนาะ อ่ะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวนะ A เหรอ A place R T หมุน อ่ะ หมุน อ่ะ โอเค หมุนตรงนี้ โอเค แล้วก็ทำอะไรได้บ้างจ๊ะอันนี้ อ๋อ ใส่นี้ถ้าใส่ไป ถ้าใส่ไปสาม ใส่ไปสิบห้าอันก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวฟลู ถ้าจำไม่ผิดนะ อันเนี้ยมัน มันไม่ได้ไม่เยอะใช่ไหมคุณผู้ชม Fruity Flower อะไรเนี่ย Plenty อ่ะ ขายได้ไม่ค่อยแพงปะ อุ๊ย คุณผู้ชม โอ้โห ได้ ได้น้อยไม่เอาดีกว่า ไม่มีด้วยคุณผู้ชม มัดฟลาวเวอร์ก็ได้แค่ไม่เยอะนะคุณผู้ชมเนาะ ไอปอมปาดูที่มันเคยขายแพงๆไม่มีเลย อุ้ย อันนี้ได้สามสิบเลยเหรอ ได้พันหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม เรามีเท่าไหร่ เรามียี่สิบเองอะ <laughs> คุณผู้ชม ถ้างั้น ถ้างั้น ทั้งนั้นนั่นดีกว่า แปลว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเนี่ยคุณผู้ชมเรานึกว่ามันจะไม่เปลี่ยนนึกว่าจะค้างเหมือนเดิมตลอดกาล อ่ะถ้างั้นเอานี้ไป ไปยี่สิบดีกว่านะคุณผู้ชมเราขอเก็บไว้สิบเพราะว่าเผื่อเราต้องใช้ในการเต้นหรือในการทำ quest อย่างอื่นเนาะ แล้วก็ใครดีล่ะคุณผู้ชม เราจะเอาตัวที่มันซ้ำดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะจริงไหม ตัวไหนที่ซ้ำ ตัว ตัว วิก วิกเกิลวิปไหมคุณผู้ชมเนาะ เอาวิกเกิลวิปแล้วกันนะวิกเกิลวิปจ้ามาทำอันนี้ให้หน่อยจ้า อ้าวแล้วไหนล่ะอ๋อกำลังเดินมาใช่ไหมอุ้ยคุณผู้ชมทำไมพื้นที่ตรงนี้มัน หายไปอีกแล้วล่ะ อ่ะคุณผู้ชมเราพลังงานเราเริ่มจะน้อยลงอีกแล้วนะ น้อยเร็วจังเลยนะคุณผู้ชมนะทำไมมันมีไม่ค่อยเยอะ แล้วก็นะคุณผู้ชมขอเก็บ ถอน weed ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ขอถอน weed เนาะเผื่อเจอ cloudlet อุ้ยกดผิดอีกเผื่อเจอ cloudlet ไม่ใช่ cloudlet เผื่อเจอ clothes plant ที่มาปลูก cloudlet <laughs> สองชิ้นเนี้ยคือตอนแรกเห็นว่าอุ้ยคุณผู้ชมเจอแล้วอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชม คือเราอุ้ยคือเราก็นึกว่ามันเป็นคนละพันธุ์กันนะเห็นชื่อมันคนละชื่อ โอ้คุณผู้ชมเราไปนอนกันแล้วกันนะเรายังไม่อยาก อะไรทั้งนั้นอุ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตื่นมาเดี๋ยวต้องทำ quest ประจำวันอีกเนาะ งั้นเอานี้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานอนสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วก็ตื่นมาทำ quest ประจำวันตื่นไปคุยกับผู้คนแล้วกลับมาทำฟาร์มต่อดีไหมคุณผู้ชมนะวันนี้ยังไม่ไปเมโมเนียแล้วกันเนาะ ทำอันนี้พอผมยาวใส่ชุดแบบนี้ดูหวานสาวเป็นผู้หญิงเลยนะคุณผู้ชมเนาะสวยไปอีกแบบหนึ่ง อ่าดูซิต้องไปหาใคร อุ้ยคุณผู้ชม เชอร์เลส ไม่ใช่สิต้องเอาเชอเชอรี่ชูลี่ฮอนไปให้กิมเบิลนะคุณผู้ชม เราเราลองมาดูคลิปย้อนๆเนี่ยปรากฏว่าเราลืมทำ quest ประจำวันลืมเอาของไปให้หลายรอบมากเลยคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าอันนี้เหมือนเราจะไม่มีหรือเปล่านะ เหมือนเราจะไม่มีใช่ไหมคุณผู้ชมไอตัวแบบนั้นนะเดี๋ยวเราไปเช็คในหีบก่อนแล้วกันนะ ว่ามีเปล่า ถ้าไม่มีจะต้องไปเดินแถวชายหาด ซึ่งถ้าชายหาดไม่มี ก็ ก็คือไม่มีอุ้ยไม่มีจริงด้วยคุณผู้ชม นะไม่มีนะคุณผู้ชมนะอดเลยคุณผู้ชม อดก็คืออดเนาะไปไปเสียใจจังเลย แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เอออันนี้เดี๋ยวนะ คอมเปอร์ทำ อันนี้ เพิ่มไปสัก เพิ่มไปสักยี่สิบห้าเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอเคเรียบร้อยฝากด้วยจ้าคอมเปอร์ ไปดีกว่าคุณผู้ชมเออคุณผู้ชมอีกนิดนึง คือเรามี clothes plant แล้วถูกไหม เราขอ เราขอปลูกก่อนเลยเพราะว่ามันจะได้โตเร็วๆดีไหมคุณผู้ชมอยู่ไหนล่ะนี่ไง clothes plant seed เนาะ ปลูกตรง เอ๊ะคุณผู้ชม ทำไมพื้นดินมันแห้งล่ะคุณผู้ชม แปลว่านี้ไม่ใช่ฝนเหรอ เรานึกว่ามันคือฝนนะคุณผู้ชมเราถึงจะไม่รดน้ำอ่ะ อ่ะโอ้ยคุณผู้ชมนี้โตแล้ว <laughs> อ๋อไม่มีสเปซแล้วว่ะต้องซื้อ Oob Cube แล้วนะคุณผู้ชม ต้องทำ Oob Cube มาเพิ่มเสียใจจังเลยคุณผู้ชม อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะก่อนอื่นนะคุณผู้ชม เราจะต้อง เราจะต้องยังไงดีล่ะ ตรงนี้มันเต็มหรือยังอ่ะยังไม่เต็มงั้นมาตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชม โอ้ได้สี่อันพอดีเลย เนาะ โอเค มันกี่วันสามวันเหรอ คุณผู้ชมจริงๆเราก็มีปุ๋ยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเราต้องรดน้ำแล้วล่ะ <laughs> เรารดน้ำก่อนนะคุณผู้ชมถ้างั้นไอ้ฉากที่มันมีดาวตกอะไรเนี่ยมันคืออะไรล่ะ เรานี่กะว่ามันคือฝนเต็มที่เลยนะคุณผู้ชมเราก็แบบตื่นเต้นดีใจที่ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้อ่ะ เออคุณผู้ชมเราพอ เรามานึกได้อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ ว่า ว่าอีสปริงเกิลเนี่ยถ้าเราถอน แล้วเราก็ไปติดตั้งอีกที่หนึ่ง มันน่าจะช่วยเราในการประหยัดเวลาในการรดน้ำต้นไม้ได้พอสมควรเลยจริงไหมคุณผู้ชมเนาะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ผลจริงหรือเปล่า เฮ้ยคุณผู้ชมเราจะหมดแรงอีกแล้วอะ <laughs> น้ำหมดยังเนี่ย อ้าวเป็นไรล่ะ รดไม่ได้เหรอ อ๋อผิดอันอะ อ๋อน้ำหมดอ๋อคุณผู้ชมแหมเหลือต้นสุดท้ายสักนิดนึงก็ไม่ได้ โอเค โอเคไปคุณผู้ชมอีกนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ โอเคต่อไปเราจะไปนอนรอบที่สองงีบรอบที่สองของวัน แล้วเราก็จะจัดเตรียมของ จัดเตรียมของก็คือจัดเอาพวกเสียมเอาพวกบัวรดน้ำเก็บในตู้นะเพื่อจะได้มีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นมานะคุณผู้ชมนะ อันนี้อันนี้ด้วย แล้วก็ เก็บรู้สึกเราจะมีอันนี้ด้วยอันนี้ก็เก็บไปด้วยนะคุณผู้ชมเนาะอ้าวอันนี้ไม่มีเอ้า โอเคมาตรงนี้สิเออ อันนี้แหละเนาะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมอันนี้มัน มันเป็นอุปกรณ์เนาะ คือจะดูว่ามีอะไรที่แบบ เป็นเสื้อผ้า Ooblets ที่เราที่เราสามารถตกแต่งได้อีกบ้างไม่มีแล้วนะ อืมไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมเนาะมีอะไรที่เราควรจะเก็บไหม obsidian เหรอ เราเก็บ obsidian ไว้ก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมเนาะคงยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เนาะ นอกนั้นก็ไม่มีไปดีกว่าคุณผู้ชมเนาะ ไป เข้าเข้าเมืองกันแล้วเข้าเมืองดีกว่าคุณผู้ชม ตรงนี้มีอะไรเก็บไหมไม่มีอ่ะเข้าเมืองนะคุณผู้ชม มีเรามี gummy เหลือเท่าไหร่เนาะ gummy เลยมีร้อยยี่สิบหก อะไรตกอยู่ อ่าเออเราคุยกับมีดเราทำ quest ของมีดเสร็จแล้วนี่เรา cauliflower เสร็จแล้วเอาไปเลยจ้ะมีด โหเยี่ยมมากเลยนะเนี่ยเพื่อนอ่ะเนี่ยเป็น gummy นะที่นายอุตส่าห์ช่วยฉัน อูได้มาร้อย gummy ดีใจ โอเคคุณผู้ชมงั้นเราคุยกับมีดนิดนึงนะสร้างความสัมพันธ์อีกสักหน่อยนึงเมื่อไหร่ก็ตามที่นายเริ่มมีความกังวลสงสัยแล้วแล้วก็นะนายทำสวนดีกว่านะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับการกับการทำสวนนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ไม่ลดราคาเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ลดราคาอะไรเนี่ย spring bean seed หรอ เราซื้อลดราคาดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะ โอเค Pompompurin seed fruity seed นะคุณผู้ชมคลดเนี่ยคุณผู้ชม clothes plant มันแพงจังเลยอะ ถ้าเราซื้อนะคุณผู้ชมเราจะทำ quest เสร็จได้เยอะมากแต่โหคุณผู้ชมเนี่ยมันแพง แพงแบบแพงมากจริงจัง เราก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกันนะคุณผู้ชมเนาะ เฮ้อ เราจะซื้อ Sweetie Beauty หรอ เฮ้อทำไงดีคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเราเห็นอะไรปิ๊งๆหรือเปล่าเมื่อกี้ เหมือนเห็นอะไรปิ๊งๆนี่ไง เก็บมาก่อนนะ คุณผู้ชมไปต่อดีกว่าคุณผู้ชม Checkerboard seed สรุป สรุปว่าอืม อืม โล cauliflower เราเพิ่งปลูกเอ๊ะคุณผู้ชมโอ้โหแต่นี้มันก็ คุณผู้ชมอันเนี้ย อันนี้นี่สิบอันขายได้ก็สิบหกถ้าเราจะไม่ผิดถ้าเราขายให้ ถ้าเราขายให้ร้านคาเฟ่อะมันอันละเก้าถือว่าอันนี้ถูกอันนี้แพงกว่านะถ้าจะขายขายอันนี้ดีกว่านะคุณผู้ชม จริงไหม อยู่ไหนล่ะ spring bean มีเรามีห้าสิบแปดเนาะ เอาไงดีนะคุณผู้ชมอ่ะมิเลวสวัสดีมิเลว ฉันน่ะดูการแข่งขันของ Ooblets เป็นร้อยร้อยชั่วโมงเลยนะเพราะฉะนั้นฉันว่าน่ะนายอาจจะเรียกฉันว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยก็ได้ จ้ะจ้ะดูเป็นคนที่ต้องการให้เราชมอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะจ๊ะมิเลวเนี่ย เอ๊ะคุณผู้ชมถ้าเราจะไม่ผิดเนี่ยเรามี quest ที่เราต้องซื้อนี้ให้สามอันนะ จำไม่ได้ว่าใครนะคุณผู้ชม แต่ว่าซื้อไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมสามโอ้โหคุณผู้ชมสามอันร้อยยี่สิบเลยเหรอ อ่ะอ่ะ จำเป็นก็ต้อง <laughs> จำเป็นนะจ๊ะเรายังทำเองไม่ได้เนาะ กระเป๋านี้ห้าร้อย ถ้าจะห้าร้อยแบบนี้เราไปซื้อ บัวรดน้ำรดน้ำดีกว่าไหมฉันหวังจริงๆนะว่า Ooblets เนี่ยมันจะไม่ได้มาจับตามองตอนที่ฉันนอนอยู่ทุกคืนทุกคืนแบบนี้น่ะ อืมก็แหม Ooblets ก็คง <laughs> เออ Ooblets มันนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเนาะหรือมันไม่นอน ไม่รู้นะ อ่ะโอ้ควิปควิปควิปมาจ้า อ่ะคุยกับทิเซนนิดนึงนะจ๊ะทิเซนครั้งหนึ่งนะพวกเราก็เคยมีคนคนหนึ่งอ่ะที่เขาต้องการจะผสมพันธุ์พวก Ooblets ล่ะแต่ว่าฉันก็รีบทำให้เขาหยุดเดี๋ยวนี้เลยล่ะ เพราะว่านายอ่ะจะไม่มีทางเอาเพื่อนไปผสมพันธุ์กันหรอกนะอ๋อ มองว่า Ooblets เป็นเพื่อนก็เลยไม่ไม่ควรเอาเพื่อนมาผสมพันธุ์อะไรแบบนั้นเนาะ คุณผู้ชมก็เป็นแง่มุมที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะ อันนี้สปริมโอ้คุณผู้ชมคุณผู้ชมเราก็นึกว่ามันจะให้อ่า friendship sticker นะมันแค่พูดเฉยๆมิตรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉันเลยนะแล้วก็จะเป็นมีแต่ของขวัญที่เป็นมิตรภาพเท่านั้นแหละที่ฉันจะสามารถให้นายได้ ฉันก็หวังว่านายจะชอบชอบแบบนี้นะ ก็คือมันจะไม่ให้ของอะไรเลยนะ <laughs> คุณผู้ชมมันจะให้แต่มิตรภาพอย่างเดียวว่างั้นเถอะนะเจ้าของร้านมนัสวีนะฮะ อ่าไปดีกว่าคุณผู้ชมเนาะ ไปไหนต่อดีคุณผู้ชม อู้มีมีบัตเทิลบอยใช่ไหมเอาสปอร์เบต แล้วก็โบกัสอ่ะคุยกับทัฟฟี่นิดนึงนะคุณผู้ชมฮอปคอปบันฮอปคอปบันอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ ไป ไปอุ้ยคุณผู้ชมมีกระป๋องอู้แต่เรากำลังจะหมดแรงนะคุณผู้ชม เก็บไปก่อนนะเก็บไปก่อนแล้วก็ไปทำอันนั้น โอเค เริ่มหมดแรงอีกแล้วคุณผู้ชม เอาล่ะอุ้ยมีห้ากระป๋องเองเอาไป ให้ให้เราหมดแรงก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคุณผู้ชมนะ มีหอยลักษณะพิเศษอันนั้นที่จะให้เราเก็บไหมไม่มีเลยคุณผู้ชม อีหอยที่เป็นเหมือนหอยยึกๆอะ <laughs> เรียกไม่ถูกจะหอยอะไรดีเนาะเอ๊ะคุณผู้ชมอะไรแดงๆ อ๋อทุ่น โอเคนี่มีหอยอันนี้เนาะ อ่ะคุณยายสวัสดีครับ ไม่คุยแล้วกันนะคุณผู้ชมโอ้คุณผู้ชมเราลืมดูอันนั้น quest ประจำบานโอ้โหต้องได้แบชนะ คุยกับแพทริกเดี๋ยวเราไปคุยกับแพทริกต้องได้ friendship sticker ด้วยนะคุณผู้ชมอืม ไม่มีของไม่มีของให้เก็บเลย ไปไปคุณผู้ชมเราต้องพยายาม แต่เราไม่รู้จะเจอจะได้ friendship sticker จากไหนหรือเปล่านะคุณผู้ชมอุ้ยตรงนี้มีควิปนะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อย แล้วก็คุยคนนี้ใครนี่ไงแพทริกสวัสดีจ้ะแพทริกสวัสดีแพทริก โอ้ก็เออสวัสดีฉันว่านะ แล้วนายเอิ่มเอิ่มเอิ่มเป็นไงบ้างเหมือนแพทริกเนี่ยจะเข้ากับคนไม่ค่อยเก่งนะคุณผู้ชมเขาก็เลยดูงงๆเนาะ แล้วนายเนี่ยเจอวิธีการออกแบบทรงผมใหม่ๆที่นายจะเอาไว้ใช้ออกแบบหรือยังล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันทำก็แล้วกันนะอ้าวทำไม อู้ได้ friend ได้วิชชี่ โอเคคุณผู้ชม อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นช่วยทิเซนนะคุณผู้ชม อ๋อ ต้องส่งแบสเกตอีกแล้วเหรอเนี่ย คุณผู้ชมจะไม่มีปัญหาไหนหรอกที่ไม่สามารถแก้ได้หรอก ถ้าเกิดเราสามารถ ถ้าเราส่งกระเช้าดอกไม้ไปให้ประมาณนั้นนะ มาอีกแล้วเหรอ คุณผู้ชมทำไมมันต้องทำเรื่อยๆเลยเหรอ
こって。
อ่า ตูตี้นิวนะ ข่าวตูตี้
When?
ฉันน่ะได้รับจดหมายมาจากสภานะ บอกว่าพวกเขาซาบซึ้งมากเลยนะกับตะกร้าของขวัญ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆหรอกนะ ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะพยายามเล่นเกมน่ะ เพราะว่าพวกเขาต้องการของขวัญที่ดีกว่าเดิม
No.
ฉันก็เลยเนี่ย ฉันมี list ของต่างๆแล้วนะ และฉันก็จะพยายามทำให้มั่นใจว่าเขาจะต้องชอบของอันนั้นแน่ๆเลยล่ะ
No.
แล้วพอพวกเขาได้เห็นของขวัญอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะต้องเห็นใจพวกเราแน่ๆ อืม คุณผู้ชม สภาสูงเขาก็ยังจะ <laughs> ยังจะอีกเหรอคุณผู้ชมจะมาทุบจะมาปิดเมืองนี้ได้อย่างไรนะคุณผู้ชม เรื่อง เรื่องปิดเมืองไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ โอ้โห คุณผู้ชมมีแต่ของกินนะคุณผู้ชม อันนี้เราทำได้แล้วควิปทาร์ต อันนี้ฟรุตตี้ อันนี้เหมือนเรายังทำไม่ได้มั้งคุณผู้ชม อันนี้ โอ้ไม่มีของเลยนะคุณผู้ชมนะ อ่ะคุณผู้ชมเราไปกันดีกว่านะคุณผู้ชม โอ้ อ่ะ อุ้ย โอ้โห เราไม่ อืม คุณผู้ชม โอ้ จะหมดวันแล้วด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เราขอกินอะไรดีแล้วคุณผู้ชม เรากินอันนี้นิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวรีบ รีบไปนะคุณผู้ชมจะหมดวันแล้วเหรอเนี่ย เร็วจังเลยเนาะ แพทริกอยู่ในร้านนี้เราคุยแล้ว เดี๋ยวเราคุยกับคนขาย ดัมเบิลใช่ไหม
No.
ฮัลโหล ดัมเบิล
どう？
ฉันน่ะ เอากุญ เอาพัดลมไปวางไว้หน้าต่าง แล้วก็พยายามเปิดพัดให้ลมให้กลิ่นของเครื่องดื่ม bean juice เนี่ย มันแพร่ออกไปเที่ยวทั่วเมืองเลยล่ะ เพื่อจะได้ดึงดูดผู้คนลูกค้ามาน่ะ อ๋อ มี friendship sticker ให้แล้ว คุณผู้ชม นึกว่าจะไม่ได้นะเนี่ย ได้อะไรจ๊ะ ได้ recipe มานะ ได้ห้าสิบ gummy โอเค ได้ยี่สิบ wishy นะ คุณผู้ชมเราได้กี่ wishy แล้วเนี่ยวันเนี้ย ตอนนี้เรามีสามสิบ wishy เองเหรอ ทำไมน้อยจังเลยล่ะ ฮะ <laughs> นึกจะได้เยอะกว่านี้ อ่ะ คุณผู้ชมรีบไป อุ๊ย คุณตำรวจมาคุยกันนิดนึง คุณคุยนิดนึงนะคุณผู้ชม แล้วก็ไปเลย เพราะว่าจะหมดวันแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันนะคุณ อุ้ย เดี๋ยวมีโบกัสอยู่ตรงนั้น อ้าว เอาสิโบกัส ถอนมา เออ แล้วก็คุยกับลักโนเลียนิดนึงนะจ๊ะ ลักโนเลีย อ้าว อันนี้น่าจะโลพลีฟลาเวอร์ใช่ไหม อ่า ให้เรา โอ้ ได้ร้อยยี่สิบ ดีจังเลยคุณผู้ชม โอ้ แล้วก็ให้ ให้ ให้ friendship sticker ด้วยนะ ดีใจ ได้อะไรจ๊ะ Little Barrett คืออะไรนะคุณผู้ชมเนาะ ได้ไม้มาสิบ Little Barrett คืออะไรนะคุณผู้ชม อ๋อ accessory ของ Ooblets นะคุณผู้ชมอ่ะถ้าถ้า accessory ของ Ooblets แต่งเลยก็ได้นะคุณผู้ชมเนาะ เออ ตัวนี้เรายังเรายังไม่ได้แต่งตัวมันเลย มันคืออะไรเนี่ย หมวกเหรอ อ่ะ ใช้ use <laughs> คุณผู้ชมตลกดี แต่ว่าเราว่าตัวนี้จะเหมาะกว่าไหมคุณผู้ชม เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เราขอลองเราคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกว่า หรือเปล่า เออ นี่เหมาะกว่านะคุณผู้ชม น่าจะเหมาะกว่าไหม ไม่เอาคุณผู้ชมตัวนี้เหมาะกว่า ตัวนี้มันดูหมวกเอียงเอียง อุ้ย กดผิด เออ แต่ก็ไม่รู้นะว่าพอ พอลูบหัวแล้วมันได้อะไรหรือเปล่านะคุณผู้ชมนี่เราไม่รู้ หรือแค่ action ให้ดูเฉยๆก็ไม่รู้ โอ้ย อ้าว เดี๋ยว ต้องถอดหมวกออกมาก่อนนะ ใจเย็นนะ ค่อยๆทำทีละ step อ่ะ ถอดหมวกออกมา แล้วก็ Bristol Bud ใส่หมวกหน่อยจ้า อันนี้ดูเก๋กว่านะ เพราะมันดูเอียงข้างเนาะ ดูแบบเออ เอียงเอียงดู artist นิดนึงนะคุณผู้ชมนะ เอาล่ะคุณผู้ชม รีบไปดีกว่าคุณผู้ชม อ๋อ คุณผู้ชมเข้าไปได้แล้วคุณผู้ชม กด A เหรอ อ่ะ กดเข้าไปสิ ฮัลโหล โอ้ อะไรเอ่ย ก็ยินดีต้อนรับสู่พิธีการเปิด เออ อะไรเนี่ย พิกสนับคลับเฮาส์นะ ฉันน่ะ มีน้ำใจบริจาคส่วนนี้ของแมนชั่นส่วนตัวของฉันเพื่อจุดประสงค์นี้เลยล่ะ แต่ฉันเป็นคนจ่ายนะ ขนมครกเถียงว่าแบบ เอ๊ะ ฉันเป็นคนจ่ายนะ กรุณาเก็บคำสรรเสริญเยินยอเอาไว้ก่อนนะ ฉันน่ะ ก็แค่ทำไปตามหน้าที่ของฉันเท่านั้นเอง <laughs> เอ้า อะไรเนี่ย ฉันจะทวงว่าเป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันไม่คนจ่าย บราซิลบอกเงียบ <laughs> ว่างั้นเถอะนะ <laughs> เดี๋ยวนะ นายเนี่ยเป็นผู้ช่วยตัวน้อยๆของทิสเซนไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดนายอยากจะช่วยคลับของพิกสนับแล้วแล้วก็นะ นายเนี่ยก็อาจจะลองทำงานที่มันอยู่ตรงตรงบอร์ดตรงนั้นก็ได้นะ และฉันก็จะตอบแทนนายโดยการจ่ายเป็นโทเค็นของพิกสนับนะ ซึ่งก็ใช่แหละ ฉันอยากจะปริ้นมาเท่าไหร่ก็ปริ้นได้เลยแหละตามใจฉัน แต่ว่านายก็จะสามารถใช้ไอ้โทเค็นนั้นน่ะมาซื้อของที่นี่ได้เหมือนกัน อ๋อ คุณผู้ชม โอเค โหคุณผู้ชมแต่มันดูหรูหราดีนะคุณผู้ชมอ่ะคุยกับบราซิลนิดนึงนะ การที่ได้อยู่จุดสูงสุดเนี่ย มันก็หมายความว่ามีใครบางคนจะพยายามล้มนายอยู่ตลอดเวลานะ ฉันว่านายคงจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ ทำไม เพราะฉันไม่อยู่จุดสูงสุดใช่ไหม <laughs> อีเนี่ยก็กวนตลอดเวลาดีนะคุณผู้ชมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะ เราขอดูอันนี้หน่อยซิมันคืออะไรเนาะ บอร์ดงานเนี่ย อันนี้จ่ายยี่สิบห้ากัมมี่เนาะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมไปดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นของที่เอาไว้แบบ ก็คือของแฟชั่นนั่นแหละเนาะว่างั้น ใช่ไหมเอาไว้แบบอยากสวยๆ อยากแต่ง อุ๊ย คุณผู้ชมนี่อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อไพ่เนาะ มีไพ่เหมือนกัน อ๋อ นี่ add ไพ่ add ไพ่ที่มันไร้ประโยชน์ <laughs> เอาไว้ในสำรับของศัตรูนะ โอ้ มี มีไพ่แบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ทำให้ต้นทุนของศัตรูเพิ่มขึ้นหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเค โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ ไปไหนต่อเนี่ยอุ้ยคุณผู้ชมจะหมดวันแล้วคุณผู้ชม <laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมไปไปเราต้องรีบคุยให้ครบทุกคนนะคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสปอเบตสปอไม่ใช่เออสปอเบตคุยกับเมลด้าอ่ะคุยกับเมลด้าก่อนเมลด้าจ้าหวัดดีจ้า แล้วก็มีของคุณผู้ชม วันนี้คงไม่ไรแล้วคุณผู้ชม เนาะรีบไปดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้ขาดอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ขาดโอ้ขาด clotheslet อีกนิดเดียวเองคุณผู้ชม อีกนิดนึงอันนี้เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ ไปไปคุยกับอารานิดนึง อาราหวัดดีอารา หวัดดีแล้วก็ลาก่อนจะอารา <laughs> รีบไปนอนแล้วรีบรีบรีบไปนอนสปาเบตสปาเบตโอ้ยกดผิด ออกมาออกมารีบไปนอนแล้วจะจะเที่ยงคืนแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะใจเย็นนะอ่ะรีบไปรีบไป อันนี้ อันนี้โห clotheslet ขาดเยอะไปคุณผู้ชม อ่ะรีบไปรีบไป กัมเบิลอีกคนนึง หวัดดีจ้ากัมเบิล คงไม่ไปเมืองแล้วล่ะคุณผู้ชมเนาะตรงนั้นมีโบกัส ตรงนั้นมีโบกัสคุณผู้ชมอ่ะไปเร็วๆรีบไปนอนแล้วคุณผู้ชมโอ๊ยตรงนี้มีอ่ะช่างมันละกันนะคุณผู้ชมดอกเดียวไม่เป็นไร คุณผู้ชมแต่เราก็อยาก เราอยากเราอยากดูในวิชชี่นั้นนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะวิ่งกลับมานอนเลยแต่ว่าขอดูวิชชี่ว่ามีอะไรที่แบบควรจะ โอ้อันนี้หนึ่งร้อยหรอ จริงๆเราก็อยากอยากได้มากขึ้นเหมือนกันนะเราจะได้มีตัวเลือกในการทำ quest เนาะคุณผู้ชมเนาะ ร้อย gummy ได้ห้าสิบ wishy หรอไม่เอาเนาะ speedy growth เออ more Ooblets นี่เราก็อยากได้เหมือนกันนะ เอาไหนดีนะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ more decorate นี่เรายังไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไรเท่าไหร่เลยนะคุณผู้ชม faster นี่ไม่ต้อง fast เนาะ อันนี้นี่อันนี้น่าจะเป็น recipe อันใหม่เนาะ อันนี้มีเสื้อผ้ามากขึ้นอันนี้ blueprint หนึ่งร้อยหรอ คุณผู้ชมจริงๆหรือเราควรจะทำ Oob Cube บ้างเนาะคุณผู้ชมเนาะเราไม่ค่อยได้ทำ Oob Cube เนาะ เออหรือเราควรจะทำ Oob Cube บ้างเนาะเราจะได้แบบ ให้ Ooblets คอยดูแลบ้าน จริงไหมเนาะ เออโหแต่ถ้า Ooblets ดูแลบ้านมันลด เออแต่จริงๆมันก็รดน้ำได้นะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า เพียงแต่มันรดน้ำได้แคบๆเนาะ มีอะไรที่แบบเราต้องรดน้ำไหมอะ ตอนนี้เรายังปลูกเรา อืมตอนนี้ทำไงดีเนาะ ตอนนี้ Ooblets มันก็เต็มอันนี้เลยโอ้พรุ่งนี้น่าจะเก็บกวาดได้แล้วไม่ใช่เก็บกวาดเก็บเกี่ยวโอ้ต้องนอนแล้วคุณผู้ชมอะ งั้นเราไปนอนแล้วนะคุณผู้ชมนะ ถือว่าหมดวันไปอีกหนึ่งวันนะคุณผู้ชม เป็นวันที่จบได้เร็วมากเลยเพราะว่าเราจะทำฟาร์มนะคุณผู้ชมอ่ะ ไปตอนเช้าเลยจ้า มัวแต่ทำฟาร์มเลยแบบว่า ดูสิไม่ค่อยไม่ได้เต้นเลยอุ้ยแต่คุยกับคนเยอะนะ คุยต้องหลองสองร้อย เอ็กซ์ พี นะคุณผู้ชมเนาะ โอเค เรียบร้อย เจอ Ooblets สี่ตัวนะคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ